สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆน้องๆทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกับแอดยีน Channel นะคะ หรือว่าแอดยีนสายรูดนะจ๊ะ ก็วันนี้ก็จะพามาชมแนวทางฮานอย3นอยนะคะ สูตรวัดใจ3นอยเช่นเก่าเช่นเดิมนะคะ งวดวันที่ 25 ก็มาชมแนวทางกันก่อนนะคะ ว่าเจาะเข้าไหมหรือว่าเป็นยังไงเนาะเข้าหรือหลุดนะคะ ที่ 25 เดือน 4 ปี 64 นะคะ ก็ ตัวเด่นให้เด่น 7 นะคะ เด่น 7 กับ 6 นะคะ 7 มาอยู่นะคะ แต่ 6 ไม่มานะคะ วันนี้ 6 ไม่มาเลยสักเม็ดเดียวนะคะ 6 วันนี้ไปอยู่ไหนก็ไม่รู้ 7 มานะคะ มารอบปกติกับ V นะคะ V ก็มาตัวหน้านะคะ ไม่ได้มาตัวรูดนะคะ มาตัววิ่งจ้ะพี่น้องจ๋า แต่รอบปกติมาตัวเจาะนะคะ มาตัวรูดอยู่นะคะ 7 แต่แอดยีน เจาะไม่เข้าจ้ะพี่น้องจ๋า78 หายไปไหนไม่รู้ 78 หายไปอยู่ไหนก็ไม่รู้นะคะ ได้แต่ถึง 76 แล้วก็ มิดจอยเลยจ้ะพี่น้องจ๋า 6 ก็ไม่มานะคะ วันนี้ก็เจาะไม่เข้านะคะ ตัวเด่นมา เท่านั้นนะคะ เจาะไม่เข้านะคะ นี่ตัววิ่งมานะคะ วิ่งได้ รูดได้เนาะ แต่แอดยีนเจาะไม่เข้านะคะ วันนี้ก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะจ๊ะ แต่สำหรับสายรูดเม็ดเดียววันนี้ก็โอเคนะคะ ก็มารอบปกติก็ยังดีกว่าไม่มานะคะ ยังดีกว่าหลุดไปเลยนะคะ ก็เมื่อวันที่ 24 ก็ ไม่ถึงกับว่าไม่มานะคะ เขาก็มานะคะ แต่เขามาตัวหน้าสุดเลย มาตัวหน้าสุดเลย ผลักให้ไปอยู่ข้างหน้าหมดเลย ดูสิสองรอบ ก็ ไม่ได้หายไปเลยเนาะ ตัวเด่นไม่ได้หายไปเลยนะคะ แต่ยีนก็ รูดไม่เข้าเนาะ ยีนก็ตัดออกไปเลย ตัดไป10 งวดเลยนะคะ ก็วันที่ 25 เอสยีนก็เริ่มใหม่นะคะ เริ่มนับหนึ่งใหม่นะคะ ว่า จะมาได้สักกี่งวดนะคะ ว่าจะมาสำหรับเม็ดเดียวนะคะ จะมาได้สักกี่งวด จากที่ผ่านมาก็มาได้10 งวด 11 งวดนะคะ ติดติดกันเนาะ อันนี้ก็เริ่มนับหนึ่งใหม่นะคะ วันที่ 25 ก็มารอบปกตินะคะ เม็ดเดียวนะคะ เม็ดเดียวให้รูด7นะคะ วันที่ 25 นะคะ ก็สูตร1เม็ดเดียวนะคะ ก็ไปรับชมรับฟังกันดูได้นะคะ ว่าแอดยีนมีกี่สูตรเนาะ มี2สูตรนะคะ วัดใจวัดใจก็คือเจาะให้ตัวเน้นๆนะคะ ตัวเด่น2ตัวเนาะ ถ้าเม็ดเดียวก็จะให้รูดตัวเดียวเลยนะคะสำหรับ2ตัวนี้ก็จะวัดใจไปเลยตัวหนึ่งว่าจะให้รูดตัวไหนเนาะ ก็เหมือนวันนี้ไง วันที่ 24 นะคะ ดูสิ 4 กับ 3 จับผิดตัวก็จะเป็นอย่างนี้ประมาณนี้นะคะ ถ้าจับถูกตัวก็โอเคนะคะ 3 มา วันนี้ วันที่25ก็3ก็มาอีกนะ มารอบ พิเศษกับ VIP เหมือนเดิม ก็ตามรับชมรับฟังต่อเนาะสูตรวัดใจนะคะ ว่าแอดยินจะได้ตัวไหนตัวเด่นตัวไหนมาเจาะนะคะ ที่26เดือน4นะคะปี64นะจ๊ะ แนวทางนะคะฮานอย ก็ยังเป็น3นอยนะคะวัดใจ3นอยนะคะสูตรวัดใจนะคะ สูตรวัดใจก็ตัวเด่นก็ ประมาณนี้นะคะ ตัวเด่นจะมาแต่ เจาะเข้าบ้างหลุดบ้างนะคะ เพราะว่าเราไม่ได้รูด ถ้าเด่นเม็ดเดียวรูดไปเลยนะคะสำหรับสายวิ่งสายรูด ถ้าสายเจาะก็จะเสี่ยงๆนะคะกับการหลุดนะคะเพราะว่าเรา ไม่ได้รู้เลยจริงๆว่าตัวคู่ไหนจะมาคู่ไหนไม่มาเนาะ ก็คือวัดดวงกันไปเลยเลยจ้ะพี่น้องจ๋าก็คือวัดใจเนาะ วันนี้ตัวเด่น วันนี้นะคะ ตัวเด่นวันนี้ก็จะให้3กับ2นะคะอันนี้คือเจาะนะคะ เจาะวัดใจไปเลยจ้ะพี่น้องจ๋าวัดใจไปเลย ก็พิเศษ ปกตินะคะ ก็จะอยู่ประมาณนี้นะคะสูตรแอดยีนนะคะก็จะให้อยู่ประมาณนี้ ถ้าพิเศษก็จะเป็น3นออยู่นะคะแต่ยังไงก็ขอพิเศษมาละกันเนาะ พิเศษนะคะก็อันนี้ก็จะเจาะเน้นๆนะคะ3นะคะ3ก็จะมี31นะคะ31 30จ้า ก็39นะคะ ก็37นะคะ อันนี้ก็คือเจาะแบบเน้นๆคัดแบบพิเศษมาให้แล้วนะคะ เน้นๆอย่างเดียวจะเป็นน้องเอาตัวเด่นใส่กันเนาะ0เอา36อีกคู่หนึ่ง แล้วก็ตัวเด่น ยินว่ายินเอา36 37ใช่ไหม39 30 31เอา33ดีกว่า ส่วน2นะคะ2ก็จะเจาะ3 2 3เนาะ2 3ตัวเด่นจับคู่ใส่กันเนาะว่าจะมาหรือเปล่านะคะ แล้วก็20 21 28 29แล้วก็27นะจ๊ะอันนี้คือคัดแบบพิเศษมาให้แล้วนะคะสำหรับเด่นละ6คู่นะคะก็คือเน้นๆอย่างเดียวนะคะ ยีนก็ไม่รู้จะเน้นตัวไหนนะคะเพราะว่ายีนเองก็ชอบทุกตัวนะคะตัวที่ยีนเจาะมาให้นะคะ เจาะเน้นๆอย่างเดียวจ้ะ มาใกล้ๆเราจะได้มองเห็นชัดๆนะคะ ก็คลิปนี้ก็เป็นเพียงสูตรคำนวณตัวเลขเท่านั้นนะคะก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะคะ ทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิดนะคะชมเพื่อเป็นแนวทาง ชมเพื่อความบันเทิงจ้าพี่น้องจ๋า เอาจวดๆไปโลดเนาะ มาก็มานะคะไม่มาก็คือหลุดจ้าพี่น้องจ๋าผิดถูกยังไงก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะคะ ตัวเด่นจะมาด้วยกันไหมเอา20 30 20 29 39ก็28 31 37แค่นี้พอนะคะ เพราะว่าที่เจาะให้นี่คือเน้นๆอย่างเดียวจะเป็นน้องเน้นๆอย่างเดียวนะคะตัวที่ยินติ๊กเน้นชอบก็ไม่ใช่ว่าจะมาทุกคู่นะจ๊ะก็พิจารณากันดูด้วยนะคะ ยกได้ก็ยกนะคะเจาะได้ก็เจาะนะคะวิ่งได้ก็วิ่งรูดได้ก็รูดจ้ะ เอาที่สบายใจเนาะเอาที่ถนัดนะคะ สำหรับท่านไหนที่ชื่นชอบก็แคปหน้าจอให้ชมเป็นแนวทางได้นะคะก่อนออกไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ยินด้วยนะคะ ท่านไหนไม่ชื่นชอบก็กดเลื่อนผ่านเลยจ้า สำหรับเพื่อนใหม่ FC ใหม่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะกดติดตามนะคะที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะจ๊ะ จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนของคลิปต่อๆไปนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีจ้าสวัสดีค่ะ